สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เมื่อวานได้ดูข่าวเนาะเกี่ยวกับประธานาธิบดีของอเมริกานี่แหละค่ะที่ออกมาพูดถึงเอาภาษีการค้าขายนี่แหละค่ะมากดดันประเทศไทยว่าให้ทำตามสนธิสัญญาสันติภาพที่มาเลนั่นแหละนะคะ ที่นายกไทยเราไปเซ็นรับ แล้วก็เซ็นแร่เอิร์ธให้อเมริกา ซึ่งเราก็ได้ดูข่าวเนาะเราเสียความรู้สึกมากนะทั้งอเมริกาทั้งมาเลที่มากดดันประเทศไทย ทั้งที่ประเทศไทยเราอะทหารไทยเราขาขาด แต่คนพวกนี้ไม่เคยมองความจริงว่าไทยเรานะคะ ถูกรุกรานยังไง กลับจะเอาภาษีการกดดันภาษีของตัวเอง มากดดันให้ประเทศไทยยอมประเทศเขมร ทั้งที่ไทยเรารักษาธิปไตยรักษาคนของประเทศเราอะแต่ถูกกดดันด้วยภาษี คือการแทรกแซงอธิปไตยของชาติอื่นนี่มันก็ไม่ควรทำอยู่แล้ว เพราะว่าแต่ละชาติเขามีอธิปไตยของตัวเอง ปัจจุบันก็รู้อยู่แล้วว่าสื่อสารนะมันไปทั่วโลก แล้วเอาภาษีของตัวเองมากดดันประเทศไทยให้ยอมรับในสนธิสัญญาที่ลงนามกันไป ทั้งที่เขมรละเมิดชัดเจนเข้ามาวางทุ่นน้อยหนาใหม่นะคะ ที่บ้านหนองยาแก้ว ก็กราดยิงเข้ามาใส่ที่ตั้งทหารไทยเรานะคะ ตรงฐานทหารไทยตรงบังเกอร์ แต่ไม่มองจุดนี้นะ มาเลก็ออกมาพูดเลยว่าโอ้ยทุ่นเก่านานแล้ว แล้วเป็นไงพอลงไปตรวจสอบ คือมีแต่ทุ่นใหม่เลย มาวางเป็นไม่รู้กี่ลูกนะจนกระทั่งออกมาแก้ข่าวกันนะและยังจะให้ไทยเราอะญาติดีกับเขมรเอาภาษีมากดไทยเรา นั่นมันคืออธิปไตยของประเทศไทย และถ้าเป็นประเทศของพวกเขาเขาจะยอมกันไหมอ่ะไม่มีใครยอมอยู่แล้วอ่ะ แล้วไทยเราจะยอมให้เขาเหล่านั้นเอาภาษีตรงส่วนนี้มากดดันเพื่อให้ไทยเอาอธิปไตยแลกกับภาษีคนเหล่านั้นเหรอคนไทยคงไม่ยอมอ่ะนะคนไทยคงไม่ยอม เพราะปราสาทตาควายปราสาทขนาดที่เป็นของประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นไปไม่ได้เลย แล้วก็เสริมบังเกอร์ทำกระเช้าขึ้นเต็มไปหมดนะแล้ววางทุ่นน้อยหนาไว้รอบๆเต็มไปหมดนะทำไมไม่ไปกดดันให้เขมรกู้ทุ่นน้อยหนาของตัวเองออกไปล่ะ มันเซ็นสัญญาลงนามกันนะแต่มันไม่เคยร่วมกู้กับประเทศไทยเลย ประเทศไทยกู้ทุ่นน้อยหนาอยู่ฝ่ายเดียวนะแต่เขมรไม่ได้กู้อะไรเลย แถมขัดขวางอีกต่างหาก ทำไมไม่ไปกดดันตรงส่วนนั้น ว่าเขมรต้องยอมรับสนธิสัญญานะเซ็นไปแล้วนะคุณต้องทำตาม คุณต้องให้ความร่วมมือว่าจะกู้ทุนน้อยหนากับประเทศไทยนะแต่ไม่มีกดดันเลย มีแต่เอาภาษีมากดดันประเทศไทยให้ยอมรับ สนธิสัญญาลงนามสันติภาพ นี่แหละค่ะ ที่มายเลิฟเจบอกแล้วไงว่า เขาไม่เคยมี ความคิดที่จะ เอาประเทศเราคืนมาเอาแผ่นดินไทยเราคืนมาให้ประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะมันไม่ใช่เรื่องของเขาไง แต่เขาเสือกไง นะเขาเสือก ในอธิปไตยของประเทศไทยเข้ามาแทรกแซงไง และเป็นไงตอนนี้อ่ะ นะคะ ทุกคนคงเห็นแล้วว่าใคร คิดยังไงกับประเทศไทยเรา ประเทศไหนคิดยังไงกับประเทศไทยเราเนี่ย เขาหวังผลประโยชน์กันทั้งนั้นเลย แล้วไอ้ระงับไอ้สนธิสัญญา ไอ้การเจรจาภาษีว่าระงับไม่คุยกับไทย ไอ้เรื่องที่นายกไปเซ็นไอ้แร่แรเอิร์ธน่ะ ก็ระงับไปด้วยสินายก ท่านจะยอมให้เขาระงับเราฝ่ายเดียวเหรอ ต่อให้พูดออกมาแก้ว่า โอ๊ยก็พูดไป ไม่ระงับแล้ว แต่คนเรามันเผยสันดานออกมาแล้วอะสันดานมันอยู่เบื้องลึกของจิตใจ เมื่อมันพูดอะไรออกมาแล้ว มันย่อมส่อให้เห็นถึงพฤติกรรมที่จะกระทำอยู่นั่นแหละ แล้ว คือเราเสียความรู้สึกว่างั้นเถอะ ทั้งที่ไทยเราไม่ได้เริ่มก่อนเลยสักครั้ง เขมรละเมิดทุกข้อตกลง แล้วก็เริ่มลงมือก่อนตลอด แต่กลับมา กดดันไทย แล้วไทยเราอ่ะ จะยอมให้ใครประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ย เอาภาษีของแต่ละประเทศมากดดันเพื่อให้ไทยแลกอธิปไตยกับภาษีนะ ก็ขายชาติขายแผ่นดินกบฏแผ่นดินแล้วอ่ะ ถ้าคิดแบบนั้นนะและไอ้คนที่บอกมาพูด อ๋อเห็นไหมรับผิดชอบอะไรไหมเนี่ยพูดจนไอ้อเมริกาเขาเคืองเขาระงับกัน จะเจรจาภาษีเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วอันนั้นก็ควาย อธิปไตยกับภาษีแยกไม่ออกเหรอ นะอธิปไตยกับภาษีมันแยกไม่ออกหรอมันคนละส่วนกันน่ะ ภาษีมันก็คือการค้าขายที่จะนำเข้าส่งออกของแต่ละประเทศ ถ้ามันคิดได้แค่นั้นว่าต้องเอาภาษีมาข่มประเทศไทยว่าประเทศไทยต้องยกอธิปไตยให้ประเทศอื่นน่ะก็เลิกค้าขายไปกับมันไปเลยมีประเทศมากมายที่อยากจะ ซื้อของอยากจะ ร่วมค้าขายกับเราอ่ะ ถ้าคนที่จะเข้ามาบริหารประเทศไม่สามารถที่จะไปเสนอขายสินค้าให้ชาติต่างๆ นะคะที่เขาไม่ใช่เฉพาะชาติที่มาเอาภาษีของตัวเองมาข่มประเทศอื่นนะ ไอ้เราพูดเรื่องนี้ไป ก็เดี๋ยวก็บล็อกอีกอะนะ คืออะไรก็ไม่รู้อะ ไทยเราจะยอมซ้ำซากอยู่งี้เหรอ ถ้านายกน่ะเข้มแข็งก็ขอให้เข้มแข็งตลอดไป ไม่ใช่พูดวันนี้แล้ว คือเราระงับแล้ว พอเขาเอาภาษีเอาอะไรมาข่ม แล้วก็จะยอมทำตาม นั่นคืออธิปไตยของประเทศไทยของเรา แล้ววันนี้ก็ได้เห็นนายกพูด แต่ว่าบางอย่างที่พูดออกไป หรือไอ้ 11 ข้ออะไรนะบางครั้งมันก็ดูเหมือน มายเลิฟเจไม่รู้นะ ในส่วนตัว ก็เหมือนจะกึ่งรับกึ่งสู้ คือไม่เต็มที่เลยอะไม่เด็ดขาด ประกาศไปเลย อ้าว คุณมาระงับแบบนี้ งั้นแร่แรร์เอิร์ธของเราที่เซ็นไปก็ขอระงับไปบ้าง คือศักดิ์ศรีของประเทศไทยอะนะ คนเป็นผู้นำต้องเด็ดขาด จะมาเป็นผู้นำประเทศเนี่ยต้องมีใจเด็ดขาด ไม่ใช่ใจไทย ตัวไทยใจชาติอื่นเนี่ยไม่เอา มันทำให้ประเทศวุ่นวายมากมายเลย และไอ้คนที่ชอบดึงต่างชาติเข้ามา ไอ้ยกหูโทรหาเขาเลยว่าเขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้เจรจา เมื่อจะเป็นผู้นำประเทศไทยทำไมต้องรอให้ชาติอื่นมาชี้นิ้วสั่งว่า คุณต้องทำแบบนี้ คุณต้องทำแบบนี้นะ นั่นมันอธิปไตยของประเทศไทย คุณเป็นถึงผู้นำของประเทศไทยทำไมคุณต้องรอฟังคำสั่ง นอกจากไอ้พวกที่ใจเป็นชาติอื่นน่ะ ตัวอยู่ไทยใจมันเป็นของชาติอื่น พร้อมที่จะขายชาติขายแผ่นดินขายอธิปไตยของตัวเองเท่านั้นแหละ มันจึงจะยอมก้มหัวให้ชาติอื่นชี้นิ้วสั่งนะคะ เราเห็นแล้วโอ้ยรับไม่ได้เลยพวกนักการเมืองที่ไม่เคยจะออกมาปกป้องอธิปไตยของตัวเองเนี่ย ไม่ปกป้องไม่พอ แถมเชียร์ชาติอื่นเข้าข้างชาติอื่นเนี่ย เราเห็นกันหมดแล้ว เพราะว่าโลกใบนี้มันไม่ได้ปิดหูปิดตาเหมือนในอดีต ใครทำอะไรไว้เนี่ย มันสู่โลกภายนอก อยู่ไกลแค่ไหนก็มองเห็นพฤติกรรมการกระทำของตัวคุณ ฝากคนไทยเรานะคะ มีเลือกตั้งครั้งหน้า ต้องคิดให้ลึกคิดให้ดีแหละ นักการเมืองคนไหนไม่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตัวเอง ปกป้องประชาชนของตัวเองเนี่ย ไม่ต้องเลือกมันเข้าไปอยู่ในสภาค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ